ปีนี้ทำ 5,000 ครับ 5,000 เหรอ งั้นเอาไปเลยล่วงหน้า 15% 5,000 คือตรงนี้ไอ้ระบบ turnkey เหมาโควต้าเนี่ยเขาจะให้คุณเต็มเลยนะ
ครับ
420,000ไม่มีการต่อรองราคาแล้ว
คือ fix ไปเลยแหละ 420,000ทุกหน่วย
fix
420,000 หมด
ทุกหน่วย 420,000 หมด
ไม่ว่าที่ดินจะเท่าไหร่
ไม่มีการต่อรองอีกแล้ว
ครับ
แล้วไม่มีการตรวจราคาที่ดินด้วยเหมาให้เลย เอาปีแรกทำเท่าไหร่ทำ 5,000 ครับ 5,000 คูณ 420,000 เอาไปเลย 15%
ล่วงหน้า
ฮะทั้งที่ที่ดินอาจจะยังไม่มีในมือนะ บอกว่าเอาไปเพื่อจะไปหาที่ดินไปวางแบบวางแผนอะไรต่างๆ
แต่ได้ล่วงหน้าไปแล้ว 15% ครับ
ได้ไปละ ซึ่งตรงนี้ไอ้สัญญาตรงนี้ที่เป็นที่มาบอกว่าเอ๊ะ แต่ก่อนรัฐมนตรีคนอื่นๆเขาก็มา แล้วงานมาเกิดทีละแปลงแปลงแปลง แต่พอท่านมาเนี่ยทำไมท่านเอาโควต้ามาวาง แล้วก็ให้ flat rate 420,000แล้วให้ล่วงหน้า 15% ในตรงนี้เนี่ย มันถึงเกิดข้อครหากันว่า มันมีส่วนต่างของการ ค่าหัวคิวโควต้า นะฮะ
ส่วนต่างเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหนบ้างอาจารย์แก้วสรรครับ
ก็ถ้าโดย basic ส่วนต่างมันก็เกิดขึ้น ตรงนี้
ครับ
คือในระบบ turnkey ก็ดีหรือ turnkey เหมาโควต้าก็ดีนะครับ อันนี้ เรื่องจริง ที่ดินเปล่าๆนอนนิ่งๆเจ้าของบอกขาย50 ล้านเนี่ย นะฮะ มันก็จะเกิดสมคบกับผู้ถืออำนาจหน้าที่ นะฮะนายหน้าก็จะคาบที่ดินนี้มาหา บอกลูกพี่ผมได้มา ไร่ละล้านเอ๊ะไร่ละ500,000 100 ไร่ ลูกพี่จะเอาเท่าไหร่ เติมเป็นเจ้าหน้าที่ก็จะถามบอก โอเคค่าใช้จ่ายเอาในหน้าเอาเท่าไหร่ กลุ่มผู้ทุจริตเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ นะฮะ แล้วก็โทรถามผู้รับเหมาบอกได้มา100 ไร่เนี่ย คุณจะเอาสักเท่าไหร่ หลงจ้งโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะกดโอเค ตกลงให้เจ้าของขายไร่ละล้านนะ พอ100 ไร่ ยัดที่ยัดบ้านลงไปเนี่ย นะฮะ 1,800 หน่วยตามความหนาแน่นที่คุมเนี่ย
ครับ
นะฮะ แล้วก็ <coughs> เรา ถ้าสมมติเป็น turnkey โควต้าเหมาราคาให้ 4.2 แสน นะฮะ 4.2 คูณ 1,800 มันก็เป็นราคา760 ล้าน นะฮะ ถามว่ามีการพอกส่วนต่างเท่าไหร่ เฉพาะค่าก่อสร้างบวกกำไร 7% เนี่ยเราให้ที่660 ล้าน
ครับ
ราคาที่ดินจริง50 ล้าน เนี่ยส่วนต่างคือวงแหวนตัวนี้ ก็คือส่วนต่างค่าที่ดินที่พอกขึ้น
อืม
คือ50 ล้าน
อืม
แล้วส่วนในต่างที่พอกเป็น50 ล้านเนี่ยแหละที่มันจะกระจายไป ยังในหน้ากระจายไปยังเจ้าหน้าที่ แล้วก็กระจายไปยังบริษัท
ในหน้าที่ดิน
ครับ
เจ้าหน้าที่การเคหะ
ครับ
แล้วก็บริษัทรับเหมา
ครับ
รับส่วนต่างเหล่านี้ไปลดหลั่นกันไป
เหล่านี้ไป เพราะมันก็เลยเกิดกิจการ นะครับส่วนหนึ่งของโครงการนะฮะผมไม่ได้ว่าทั้งหมดนะ
อ่าฮะ
เกิดกิจการที่ คนของเจ้าหน้าที่การเคหะกลุ่มหนึ่งเป็นกระบวนการทุจริต
อืม
กลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
อืม
คนดีๆไม่รู้เรื่องเยอะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยทำตัวเป็นนายหน้า หาที่ดินจาก เหล่านี้มาพอกบวกกับอำนาจหน้าที่ตัวเองแล้วกลายเป็นโครงการที่โน่นโครงการที่นี่ที่นี่แล้วก็พอกส่วนต่างไปเรื่อยๆไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น ร่องรอยทุจริตที่พูดตรงๆนะนี่ผมมีอยู่4 คดีในมือ
ในลักษณะเนี้ย4 คดี
4 คดีในมือ
ครับในลักษณะที่พอกที่ดินเนี่ยนะฮะพอกค่าที่ดิน
ครับ ฮะได้จากเจ้าของที่ดินเลยว่าคุณขายจริงเท่าไหร่
อืม
แล้วคนติดต่อคือคนของการเคหะ
อืม
แล้วส่วนต่างเนี่ยขึ้นประมาณ 100% แบบนี้
อืม
เนี่ยอันนี้มันเป็นการทุจริตจาก turnkey ย่อยๆแต่ละแปลงแต่ละแปลงเนี่ย แต่นี้เมื่อ ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีผมบอกให้ เวลาฉันน้อย ก็เลยเหมาไปเลยบอกใครเอาเท่าไหร่มา เอาไป 2,000 หน่วย นะฮะเพราะในส่วนต่างที่มันมีอยู่เล็กๆน้อยๆมีอยู่ในแต่ละโครงการเนี่ยตรงนี้จะถูกเหมาเป็นค่าหักหัวคิว
ครับ
รัฐมนตรีก็เอาไปเลย แล้วที่เหลือพอเอาโครงการมาเสนอ เป็นรายๆเนี่ยมันก็จะมีการกินซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะกินส่วนต่างที่ดินอีกทีหนึ่ง เนี่ยไอ้ที่กินตามแปลงๆเนี่ยผมมี4 คดี แล้วที่กินตรงไอ้โควต้าเนี่ยถ้าเป็นค่าหัวคิวเนี่ย
ครับ
ตรงนี้คือคดีพัสยา ที่เราตรวจพบ
ครับ
นะฮะ ในส่วนคดีที่เรายังไม่พบ ว่ามันมีการพอกหรือไม่พอกเนี่ย แต่พบว่ามีการแจ้ง เอกสารประเมินที่ดินเป็นเท็จเนี่ย348 โครงการปัจจุบันเนี่ย ทายที่ผมตรวจพบเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
32 32
โอ้ เยอะมากฮะ
เนี่ยเพราะฉะนั้น แล้วที่ ก็ต้องเรียนตรงๆผมก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะทำกันอย่างนี้ก็ไปเจออีกเรื่องหนึ่ง อันนี้แย่ คือ มันมีผู้รับเหมากลุ่มหนึ่ง มีที่ดินอยู่สมมตินี่เป็นที่ดินที่คลองถนน นะฮะ เข้าใจว่าตรงนี้จะเป็นสมุทรปราการเนี่ย เอามาเสนอเป็น turnkey เฉพาะโครงการ
ครับ
มีที่ดิน80ไร่ นะฮะ ยัดบ้านลงไป ได้ 2,900
อืม
แล้วเจรจาต่อรองกันบอกเอ้ยที่ดินคุณแค่ เสนอมาเนี่ยมันแพงไปนะจริงๆมันแค่ไร่ละ3 ล้าน เพราะฉะนั้นผมขอซื้อแค่ 400,000 4.15 แสน อันนี้เมื่อ4 สค48
ครับ
เนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญากันอยู่แล้ว พอเกิดระบบ turnkey โควต้า ซึ่งให้หน่วยสูงได้ 420,000นะฮะ ก็เลยอนุญาตให้เขาเอาโครงการเดิมเนี่ยซึ่งตกลงซื้อไว้ ตามต้นเนี่ย
ราคา 401,000เนี่ยนะฮะครับ
นะ เอามาเสนอใหม่ พอเสนอใหม่เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนระเบียบ ให้สามารถยัดบ้านลงไปได้มากขึ้น
จากที่ดินเท่าเดิมเนี่ยนะครับ
ครับ
แปลงเดิมเท่าเดิม้
บานเคยห่างกันสมมติว่าเราบอกว่าห้ามเกินห้ามน้อยกว่า8 เมตร เขาถอดสลักตัวนี้ออก หรือ Public Area พื้นที่ส่วนกลาง เคยกำหนดว่าต้องมีเท่านี้เท่านี้เขาก็ถอดอันนี้ออก พอถอดอันนี้ออกมันก็เกิดการยัดบ้านออกไปเพิ่มขึ้น นี่เติมดูเพิ่มเท่าไหร่เพิ่ม 1,000นะฮะ
เป็นพันนะฮะ จากเดิม 2,900 เป็น 3,900 ครับ
แล้วที่ดินดันลดอีกนะ แล้วที่สำคัญ นอกจากจะยัดแน่นแล้วเนี่ย ราคาต่อหน่วยเพิ่มเป็น 420,000แล้วก็พอกราคาที่ดินเพิ่มไปอีก
3 ล้าน 3 จากเดิม3
เป็น 3.3 ล้าน
ล้าน
เนี่ยเพราะฉะนั้นของเร็วกว่าเดิม เพราะมันแน่นขึ้น แพงขึ้น
ครับ
ทั้งหมดนี้มันแสดง เนี่ยดูอย่างกี่โครงการ กำลังจะซื้อในราคาถูกๆยอมให้เข้ามาขายแพง กว่าเดิม เนี่ยทั้ง หมด เราบอกว่ามันไม่ไหว ไอ้ดูตอนนี้ก็พูดตรงๆก็พบประมาณ40กว่าคดี อาเซียนี่เป็นคดีกลุ่ม โควต้า
ครับ
แต่คดีเฉพาะแปลงที่มีการพอกราคาที่ดิน นะฮะ ที่ดินอย่างเนี้ย ผมเจอ4